ກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ ມາເດີ້ຕູ້ເດີ້ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ ມາມາກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ ມື້ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ ຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ ບໍ່ສະບາຍເບິດທັງສອງຜົວເມຍ ຜົວກໍຍັງນອນຕຸຜູບຢູ່ຫັ້ນນະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອັນນັ້ນ ເຫັນບໍ່ເດ້ ນອນຢູ່ຫັ້ນແມ່ນນະນະ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າສອງວັນນະຕູ້ນີ້ ຕົວເອງໄຄແນ່ ຕົວເອງກໍຊິກິນແລ້ວນີ້ ມາພີ່ນ້ອງມາ ແຊບໆນຳກັນ ກິນເຂົ້າເຈົ້າກັບຕົ້ມເດ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ກິນແຈ່ວກິນຈຸດອກ ກິນແຕ່ຕົ້ມຊື່ໆ ແຂນເສື້ອຄືບິດຄືບ້ຽວວ່ະ ມາພີ່ນ້ອງມາ ກິນແຊບໆນຳກັນຈັກບາດ ບໍ່ໄດ້ກິນ ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍໄປງານຜູ້ດຽວ ຜົວບໍ່ໄດ້ໄປ ບໍ່ສະບາຍ ເພິ່ນໄອເພິ່ນໄຂ້ ມື້ອື່ນກໍບໍ່ໃຫ້ໄປ ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນ ລູກເພິ່ນໂທມາຈອບຢູ່ ສາວເພິ່ນໂທມາຈອບ ຕົວເອງກໍໂທມາຈອບຄືກັນ ສາມສີ່ເທື່ອເພິ່ນມື້ນີ້ ເຊັກເບິ່ງ ມັນບໍ່ສະບາຍແຮງອີ່ຫຼີ ຈັ່ງໄປຊັ້ນໄປບໍ່ ບໍ່ອີ່ດີບໍ່ດໍບໍ່ຂາດເບຍໃນຕູ້ນີ້ນະ ຊຸດນີ້ໜັກນະເພິ່ນ ໜັກເຕີບຢູ່ ໄຂ້ກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ ຄັນບໍ່ໜັກອີ່ຫຼີລາວກໍບໍ່ຢູ່ດອກຕູ້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າສອງວັນນະ ມື້ອື່ນເຮົາກໍຈະເອົາເຂົ້າເຈົ້າພໍ່ເຖົ້າໄປກິນ ເອົາເຂົ້າເຈົ້າໄປກິນເອົາ ກິນເຂົ້າກັບໝາກມ່ວງ ບໍ່ສະບາຍກິນຢາຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຖືກ ລາວເປັນຟລູ ໄຂ້ເທິງໄຂ້ເທິງໄອເທິງຮາກ ກິນຢາຫຍັງແນ່ໆພໍ່ເຖົ້າມື້ນີ້
ໄປກິນຢາ
ໄທນອກກໍບໍ່ໄດ້ກິນວ່າໄຂ້ພູ ข่อยก็นอนมัดอยู่เมื่อย เราลงแห้งนะ พอเฒ่านั้นลง เราหาขี่หา ตัวเองก็กินข้าวน้อยเดียวมื้อเช้า มื้อเว้นมื้อเที่ยง ไปงานกัน บ่ได้กินข้าว ยามโทรหาผัวแหน่ ก็บ่อยากแหน่ กินข้าวผู้เดียว หมู่คู่ก็ถามทวงแซวๆอยู่ ผู้ใดก็ถามผู้ใดก็ถาม เขาเคยหยอกเพิ่นเดะ หมู่คู่ก็หยอกเพิ่นแซวๆอยู่ บ่เห็นเพิ่นเขาก็บ่ได้โฮได้แฮวล่ะ ต้มปลานี่จะมักนะคะ ต้มกิน อย่างอื่นก็บ่อยาก ขอโทษลูกหลานนั่นน้องนุ่งโทรมาอันมีนมาก็อยากเบิ่งรับก้อยปูก้อยปลายังมัดอยู่ มันเจ็บยังไข้อยู่ลูกหลานเอ้ย กินข้าวคั่วของเผ็ดยังบ่ทันได้ มันเป็นแบบไข่ฟู ยาจนเบิดในตลาดหมอก็ไป ยังบ่เซา คนเป็นหลายๆโรงงาน แซ่บ เป็นก็ สองสามวันเป็นบางบางวันศุกร์วันศุกร์เสาร์เป็น แต่บัดนี้เซาละยังเพิ่นบัดนี้ตู้นี้เป็นดนเดะ เป็นมันได้สามทิศนี่บ่เฒ่า สามทิศสี่ทิศได้ฮะ ไข้ไอน่ะ มันเป็นหนักๆกับมื้อวานนี้แม่มื้อนี้เนาะ
อืม
ที่ก็เป็นอยู่เป็นธรรมดาแบบไข้ไอก็ไอก็ไอธรรมดา มาหมู่บ้านนี้มาฮอดมื้อนี้ติเพิ่นหนัก นอนบ่ได้ เจ็บตนเจ็บตัว เฮ็ดบ่เมื่อก่อนนะบอกว่าเป็นหยังเราปวดตนปวดตัวเฮาว่าเนาะเฒ่าเนาะ หากเข้าบัดดีไว พอเฮารู้จักนะบัดกินไทลานอลใส่ กินข้าวผู้เดียว อยากกินข้าวอยู่ แซ่บพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวก็โอเคอยู่แซ่บอยู่ พวนนี่แตะจักเดะข้าวสองวันน่ะ ไปเมืองมื้ออื่นก็ได้ไปหาหมออีกเลยนะ บ่เช้าไปหาหมออีก ไปหมอนี่แหละหมอ อัน เอ็กซ์เพรสนี่นะ ถ้าบ่เช้ามื้ออื่นมันบ่แว่เด้อ ต้องไปหาหมอนะเจ้าเอ้ย อืม กินข้าวแซ่บแล้วมันตัวคองนะ อืม อยากกินข้าวแต่เช้า กินข้าวเบ็นช่องสามบ่วง กินข้าวช่องสามบ่วงกัน บ่อยากกินบ่อยาก ของมันเช้าแล้วก็อยากข้าว มื้อวันศุกร์กับวันเสาร์เราบ่อยากข้าว พอชวนกินหยังก็บ่อยาก เอามันเป็นใบเศร้าไว้อยู่ ผัวที่นั่นเช่า <laughs> จนมันจอยกอกบอกอยู่ ใบสั่งน้ำหนักบ่ผู้เฒ่า
อืม
ผู้สั่งเบิ่งเนี่ย แค่เตือนละ
อืม
ลอยละ
แปดสิบแปด
ใช่อันนั้นนะวะ แต่มันสิ้นใหญ่ ข้าวถ้วยหนึ่งเกิดเบิดแล้วนะพี่น้อง พออยากข้าวอยู่ มาเลยกินข้าว <laughs> ตอนเที่ยงกินน้อยเดียว ไก่ในหันกระบไดต้มกินเนาะเท่าเนาะ
มันเน่าแล้ว
บ่สิ เอาเข้าไว้รถแข้งบ่ ไปต้มชั่วกิน บ้านนี่ขอโทษพี่น้องเอ้ยบ่ลงคลิป บ่สบาย ผัวก็บ่สบาย ตัวเองก็บึ้งเมงมั่งๆอยู่แต่บ้านนี่ มื้อนี้ก็ไข้แล้วก็ ได้มาลงคลิปให้พี่น้อง ได้เห็นหน้าหน้าเห็นหน้าคาตา พี่น้องก็สิจมหาล่ะ ไปซ้ายช่องตู้นี่ พี่น้องลูกหลานก็สิจมหาน่ะบ่เห็นหน้าอำ บ่สำบายบ่ว่าซั่น บ่สำบายพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ จำได้ชะนึงก็สิลงได้อยู่มันลงบ่ได้ลุกบ่ได้ เขาก็บ่ได้กินพักก็นอนอะไรอะไรอยู่ตั้งแต่วันอาทิตย์อ่ะ หมู่คู่ก็จมหาจ้ะตัวนี้ถามหาจมหา เขาก็นะหมู่คู่ก็ดีดีตามไปคนอาคุตาแซ่บพี่น้องกินผู้เดียวก็แซ่บอยู่น้องได้ยินดีอยู่ว่ะชัดเจนอยู่พี่น้องบ่มีไมค์ <laughs> บ่มีไมค์เลยนี่บอกบอกคอยขอโทษได้หลายเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยที่บอกบางเทื่อก็สิบ่ได้ยินชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะของบ่มีไมค์ยามแลงเฮ็ดสวนก่อนสิเอาไม้มาใส่มันไม่ได้อยู่เมืองนอกนี่บ่มีไม้มีอยู่พี่น้องถ้ามันถ่ายอยู่ในเฮือนเด้อบ่ได้ใส่ถ้าไปถ่ายอยู่นอกสิใส่บัดมีอยู่ไหมค่ะแต่พอถ่ายในเฮือนบ่ได้ใส่ไม้ก็จะได้ยินชัดเจนอยู่ที่เนาะมินมาบอกเลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นอะไรก็มินมาบอกแน่ได้ยินบ่เด้อบ่ได้ยินมินมาบอกแน่เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเบิดถ้วยหนึ่งอืมเบิดแกงน้ำผักแนวมักโอเคพี่น้องกินน้ำก็จะบาดชนะโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งยับเข้าใกล้ๆก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจขอมขอบใจที่ติดตามพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง